เรียนท่านประธาน คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา บูรณาการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านครับ กระผมนายชโลมบุตรแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร สำหรับการติดตามตรวจสอบในครั้งนี้ โรงเรียนจำปามงวิทยาคาร ได้จัดเตรียมข้อมูล วิดีทัศน์ในการนำเสนอการดำเนินงานในแต่ละด้าน ในแต่ละประเด็น ครอบคลุมทุกประเด็นการประเมิน ในส่วนของกระผม จะนำเสนอในเรื่องของ การบริหารการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่า ในขณะนี้ โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดอุดรธานี ไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ โรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ออนไลน์ on demand และ on hand ซึ่งโรงเรียนจำปามงวิทยาคารได้ดำเนินการทั้งสามรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และรูปแบบที่สอง การจัดการเรียนการสอนแบบ on demand โรงเรียนได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร ให้สามารถจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ได้ โดยใช้ Google Meet Google Form Zoom ไลน์ ให้แก่คณะครูในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งในปัจจุบันนี้คณะครูใช้โปรแกรมเหล่านี้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน และกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร ได้ออกแบบเว็บไซต์การสอน ซึ่งในเว็บไซต์การสอนนี้ได้จัดทำและพัฒนาโดยกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร มีคู่มือการใช้เว็บไซต์ให้แก่คณะครู ในการบันทึกการเข้าเรียน บันทึกการรายงานการจัดการเรียนการสอนในแต่ละวัน เมื่อคุณครูบันทึกในระบบ สามารถที่จะปริ้นออกมาเป็นรูปแบบของกระดาษได้ รายละเอียดการใช้งานเว็บไซต์ จะได้นำเสนอในวิดีทัศน์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่สามก็คือในแบบ on hand ซึ่งคณะคุณครูบางกลุ่มสาระบางท่าน ได้จัดทำเอกสาร การสอน ใบงาน แบบฝึกหัด และนำส่งนักเรียนไปยังหมู่บ้านต่างๆในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนในทุกเช้าวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ โดยในแต่ละหมู่บ้าน จะกำหนดจุด ที่ โรงเรียนเอา อุปกรณ์ก็คือกล่องนะครับไปให้นักเรียน สามารถที่จะรับและก็ส่งงานไว้ในทุกหมู่บ้านที่มีนักเรียนของโรงเรียนจำปามวงวิทยาคาร หรือถ้าหากว่านักเรียนสามารถที่จะเดินทางมาส่งได้ด้วยตนเองที่โรงเรียน โรงเรียนก็จะมีกล่อง ที่ติดชื่อของคุณครูทุกท่านไว้ นักเรียนก็สามารถที่จะเอาแบบฝึกหัด เอาใบงานมาส่งแล้วก็วางไว้ในกล่องที่ ในรายวิชาที่ตัวเองรับผิดชอบที่ตัวเองเอามาส่งได้ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการ ป้องกันนะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับของโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร อันนี้ก็คือ นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนในห้วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนจำปามงวิทยาคารครับ
การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายชลมบุตรแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำปามงวิทยาคาร ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษานายชลมบุตรแสน เป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน นำหลักการบริหาร และได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา คือ การศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ จัดทำประกาศโรงเรียน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในด้านต่างๆจัดทำนโยบายและแผนกลยุทธ์ที่สะท้อนคุณภาพและความสำเร็จของโรงเรียน ผ่านการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เนื่องจากเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองมีความปลอดภัย การบริหารจัดการด้านการศึกษา จึงจัดทำผ่านกระบวนการโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น การประชาสัมพันธ์โรงเรียนผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจำปามงวิทยาคาร การจัดทำวารสาร จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางไลน์ ผู้อำนวยการได้กำหนดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และรายงานผลการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จัดทำรายงานประจำปี นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบและรายงานไปยังหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน ได้จัดประชุมปรึกษาหารือคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับสถานศึกษา ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด และบริบทของชุมชน บริหารจัดการเรียนรู้ โดยให้คณะครูและนักเรียน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ในสภาวะในปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอน เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนจำปามงวิทยาคาร จัดกระบวนการเรียนการสอนให้นักเรียน สาม รูปแบบ คือ แบบออนไลน์ on demand และ on hand เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบัน และเพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน อีกทั้งให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างทั่วถึง นักเรียนได้เรียนรู้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ในส่วนการใช้เว็บไซต์การสอนของกลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนจำปามงวิทยาคาร เข้าไปที่เว็บไซต์กลุ่มบริหารวิชาการ พิมพ์ว่าวิชาการ ซี พี ดับเบิลยู ดอท ซิมดิฟ ดอท คอม จะพบหน้าแรกของเว็บไซต์ที่ต้องการ คลิกเข้าไปที่แท็บเมนูที่สอง เพื่อดูระเบียบการวัดผลและประเมินผลของโรงเรียน หากต้องการดูแนวทางการวัดและประเมินผลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้คลิกที่นี่ หากต้องการดูระเบียบการวัดผลและประเมินผลของโรงเรียน ก็คลิกเมนู ดูรายละเอียดตรงนี้ แนวทางการวัดและประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ก็เข้าดูรายละเอียดตรงนี้ค่ะ การดาวน์โหลดใบรายชื่อนักเรียน ให้คลิกแท็บเมนูที่ สาม ด้านซ้ายมือ การบันทึกการเรียนการสอนออนไลน์ ให้คลิกแท็บเมนูที่ สี่ เพื่อบันทึกการเรียนการสอนออนไลน์ในแต่ละวัน เมื่อบันทึกเสร็จ สามารถดาวน์โหลด ปกรายงาน และแบบบันทึกการเรียนการสอนออนไลน์ ออกมาเป็นรูปแบบกระดาษได้ เมื่อครูต้องการดูตารางเรียน ตารางสอน คลิกแท็บเมนูที่ ห้า ด้านซ้ายมือ จะพบตารางเรียนตารางสอน ซึ่งโรงเรียนได้จัดให้คณะครูสอนออนไลน์ และสอนเพิ่มเติมให้แก่นักเรียน กรณีมีปัญหาในการใช้ระบบให้ติดต่อผู้ดูแลระบบ เราก็สามารถช่วยเหลือคณะครูในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ผู้อำนวยการชโลมบุตรแสน ได้จัดประชุมคณะครูในโรงเรียน ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ผู้อำนวยการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตามคำสั่ง จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดทำบัญชีจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นปัจจุบัน มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ การบริหารงบประมาณของโรงเรียน ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สอง ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ได้มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบ จัดทำสถิติข้อมูล จัดทำอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อมูลสถิติการลาของครูและบุคลากรในโรงเรียน และผู้อำนวยการให้การส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ในรูปแบบออนไลน์ และส่งผลงานเข้าร่วมประกวด ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ นางอภิสราสินเม รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางธิดารัตน์ใจขาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการ นางปริยารัตน์ชัยสงฆ์ได้รับรางวัลเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านบริหารจัดการ นายนิรัตน์สุวรรณศรี ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี สาม ด้านอาคารสถานที่ ผู้อำนวยการได้มอบหมายให้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกอาคารอยู่เสมอ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยจัดให้มีอินเทอร์เน็ตทุกอาคารเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียต่างๆ ในกรณีที่นักเรียนต้องการเรียนออนไลน์ แต่ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต นักเรียนก็สามารถมาใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ที่โรงเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ คัดกรองนักเรียน เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้แก่นักเรียนในด้านต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนยากจน นักเรียนพิการเรียนรวม ได้มีโอกาสในการศึกษาเท่าเทียมนักเรียนปกติ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการชลมบุตรแสน เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรู้และความเป็นผู้นำ โดยได้ศึกษาค้นคว้าการบริหารงานภายในโรงเรียนอยู่เสมอ และนำความรู้มาพัฒนา และบริหารงานในด้านต่างๆภายในโรงเรียน มีความเสียสละในการทำงาน เป็นผู้ที่นำหลักธรรมาภิบาลคือ การมีส่วนร่วม มาใช้ในการบริหารงาน กระจายอำนาจการบริหารงานในด้านต่างๆทั้งสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป อีกทั้งยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ว่าเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการชโลมบุตรแสน เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและต่อองค์กร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง รักษาระเบียบวินัย ดำเนินงานตามนโยบายต่างๆ ที่หน่วยงานต้นสังกัด และตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เป็นผู้มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี เป็นผู้รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ในการรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม